โยชิเพื่อนรักขอกุญแจห้องหน่อยดิ
อะไร อะไรของแกแปรเดี๋ยวนี้พัตเตอร์จะถ่ายแล้วนะแกจะไปห้องทำไม
โอ้ยถ่ายแค่เนี้ยแกดูคนเดียวก็ได้ปะ ขอกุญแจห้องหน่อยดิ
เออ หรือว่า
คูณมาก โอ้โห แค่เนี้ย ฉันไปก่อนแล้วไปทำธุระกับน้องเขาก่อนดูแลน้องเขาให้ดีๆนะ
คือรักกับน้องคนนั้นน่ะเหรอ
เอ้า ยังนอนอยู่อีก ทำไมยังไม่ไปสักที
ทำไม พี่พูดเหมือน ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าร้องไห้หรอ ไหนดูดิ เลิกสำออยได้แล้วกลับไปก่อนเดี๋ยวพัตเตอร์กับโยชิมาแล้วพี่จะซวยเอา
ไม่ไป ถ้าผมไปอ่ะ พี่ก็ลืมผมดิ
เอาโทรศัพท์มานี่ อืม นี่เบอร์พี่ ปกติพี่ไม่ค่อยให้ใครนะ ไว้กลับกรุงเทพแล้วค่อยโทรมาก็ได้ แต่ตอนนี้กลับไปก่อน
จริงๆนะ พี่สัญญากับผมนะ สัญญา
เออ กลับไปได้แล้ว
สัญญาแล้วนะ